วิวจากด้านบนเขาพระครูนะครับสำนักสงฆ์สวยมากนะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูป ตอนนี้คิวยาวมากเลยฮะก็ ให้เขาถ่ายกันไปนะครับเราเดินชมบรรยากาศดีกว่าสวยมากครับโอ้มองไกลๆฮะเห็นทะเลฮะ อันนี้เป็นตัวเมืองศรีราชาครับด้านล่าง สุดยอดเลยครับตรงนี้ครับบรรยากาศ สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีแล้วครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะพาเพื่อนๆไปสำนักสงฆ์เขาพระครูกัน ไปดูบรรยากาศไปดูความงามของสำนักสงฆ์นี้นะฮะ เห็นเขาว่าเป็นสถานที่ อีกสถานที่หนึ่งที่มีความสวยงามมากครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันด้านบน ตอนนี้ก็เปิดแมป จี พี เอส แล้วก็เดี๋ยวกำลังไปขับรถไปฮะเหลืออีกประมาณเจ็ดกิโลฝ่าเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวถึงแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งนะ นี่ครับผมอยู่ถนนเส้นสุขุมวิทนะครับศรีราชาอีกสี่กิโลนะใกล้ๆแล้ว จากชีวิตก็เหลือประมาณเจ็ดกิโลครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนสำนักสงฆ์เขาพระครูแล้วนะฮะนี่ครับ ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับนี่ สวยงามมากเลยนะทุกคน สวยมากเลยครับ ทางขึ้นเขาก็ประมาณหกร้อยเมตรนะถ้ารถใครกำลังไม่ดีก็ขับด้วยความระมัดระวังครับหรือโทรให้เจ้าหน้าที่เขาขึ้นมารับนะครับอ่าเขาลงมารับได้นะครับ ผมเอารถรุ่นเก่ามานะครับวันนี้ขึ้นเกือบไม่ไหวนะครับเป็นรถติดแก๊สด้วย ครับต้องใช้ความสามารถครับก็คือเราใช้เกียร์ต่ำสุดเลยฮะแล้วก็ เร่งอย่าผ่อนนะครับถ้าผ่อนปุ๊บนี่รถจะขึ้นไม่ไหวเลย นี่ฮะบรรยากาศตัวเมืองศรีราชาครับ มองไปไกลๆนู่นนะโอ้โหเกาะลอยศรีราชาสวยมากครับตรงนี้ครับ เราฝนตกนะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเดี๋ยวรอฝนหยุดสักแป๊บนึงครับผม นี่นะทุกคน มีลิงด้วยนะ ที่สำนักสงฆ์นี้นะครับเขาพระครูนี้ มีน้องลิงอยู่บนเขาด้วยนะครับ ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะมาแย่งสิ่งของกับเรา ฝนก็ไม่หยุดนะเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศอย่างนี้แหละครับแดดออกก็แต่ฝนไม่หยุดไม่เป็นไร โอ้โหพระพุทธรูปสีขาวนะครับสวยมากฮะ กับวิวท้องทะเลฮะ <laughs> เกือบตกเขาแล้วผม พญานาคชมเมืองสำนักเขา พระครู รถนั่ง ชมเมือง มีแดดแล้วมีฝนนะครับ ไม่ร้อนนะ อากาศเย็น ถูกใจเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเข้ามานั่งโซนนี้ก่อนครับ พักผ่อนก่อนฮะ วิวดีครับตรงนี้ โอ้ลื่นด้วยครับ โอ้ตรงนี้วิวใช้ได้นะฮะ สวยงาม โอ้ตรงนี้วิวดีทุกคน สวยมากครับโน่นมองไกลๆฮะเห็นทะเลฮะ อันนี้เป็นตัวเมืองศรีราชานะครับด้านล่าง สุดยอดเลยครับตรงนี้ครับบรรยากาศ ชมวิวจากตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะพาเดินชมบรรยากาศครับ ให้ฝนหยุดอีกสักนิดนะฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมองวิวจากด้านบนนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ โอ้โห เห็นตัวเมืองศรีราชาชัดเจนเลยนะครับ อืม วิวสวยมากเลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ในทะเลจะมีฝนตกนะ จะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ มองไกลๆนู่นครับ เห็นที่เกาะลอยนะครับ นั่นครับ อ๋อ มีเรือมาจอดรอนะครับ มีรถจอดมากมายเลย
ว่ายังตายแล้วก็เกิดขึ้นสาธุ ถือว่าเป็นพญานาคราชนะสาธุสาธุสาธุด้วยนะ
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ อันนี้มีกระทงนะ นี่กระทง อืม ยังไม่แห้งครับ ยังลื่นอยู่นะฮะ บันได ขึ้นไปชมพญานาคกันด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะ นี่มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ยืน สีขาวนะครับ และนี่คือบรรยากาศด้านบน ตรงนี้ฮะก็จะเป็นจุดที่ ทุกคนมาถ่ายรูปคู่กับพญานาค เดี๋ยวเราไปชมวิวดีกว่าครับ พื้นข้างบนค่อนข้างลื่นนะครับ เนื่องจากฝนตกลงมานะฮะ นี่ก็จะเป็นวิวจากด้านบนเลยครับ วิวตรงนี้ก็สวยมากนะฮะ นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยครับทุกคน
ที่จะขอพรพระอุปคุตนะขึ้นไปด้านบนนะ
วิวจากด้านบนเขาพระครูนะครับ สำนักสงฆ์สวยมากนะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ มาถ่ายรูป
ดอกไม้ไหว้
ตอนนี้คิวยาวมากเลยฮะ ก็
ในศาลาชั้นก่อนนะครับ
ให้เขาถ่ายกันไปนะครับ เราเดินชมบรรยากาศดีกว่าฮะ
ดอกบัวขอพรพระอุปคุตนะกองทุนสร้างวัดก็ขอกองบุญด้วยเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้นะสร้างวัด
ฝั่งด้านนี้จะมองเห็น
กองบุญหนึ่งร้อยบาท
แหลมฉบังท่าเรือฮะ
รับเหรียญพระอุปคุตหรือว่าเหรียญพญานาคราชนะครับ
ไม่แน่ใจในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะฝั่งนี้จะเป็นแหลมฉบังครับ
ตู้แรกไม่รับเก็บไว้บริการก่อนนะ
ตรงเป็นโซนท่าเรือนี่
เรียนเชิญ นะ
ข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาทำบุญครับ ไหว้พระขอพร
บูชาดอกไม้ไหว้พระด้านนี้เลยนะครับ
บูชาดอกไม้ครับกระทงลอยน้ำ
กระทงดอกบัวขอพรพระอุปคุตนะครับ
บรรยากาศวัดก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ สำนักสงฆ์ โอเคครับ
เรียนเชิญเจริญศรัทธาบูชาดอกไม้ไหว้พระปิดทองดอกบัวขอพรพระอุปคุตนะ
เราไปด้านล่างกันดีกว่า ทางเดินลงค่อนข้างจะลื่นมาก นี่ เราต้องค่อยๆลง
ท่านใดจะ ถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรบูชาที่ตู้ได้เลยนะครับ
สำหรับท่านสาธุชนคนใจบุญ
ฝั่งนี้จะเป็นทางไปห้องน้ำนะทุกคน
ที่ได้เดินทางมาถึงสถานลานบุญลานธรรมลานบุญหลวงเขาสำนักสงฆ์เขาพระครูแล้ว
นี่ ฝั่งมาสุขาชายนะครับ ฝั่งนี้ อืม
นำมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เป็นสุขาที่วิวดีมากครับ โอเค เราจะเข้าแค่นี้พอนะ นี่
กราบไหว้ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อทันใจ ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปทำบุญ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาของท่านเลย
นี่ก็จะมีตู้สำหรับบริจาคสังฆทานนะครับ
ส่วนท่านที่จะไป
อ่าถวายสังฆทานได้นะจุดนี้
บูชาข้างบนนะครับ
แล้วก็จะมีจุด นี่ครับ
ข้างบนนั้นนะครับก็จะมีเป็นสวรรค์
ทำบุญ ตามวันเกิดฮะ
ราชนะครับเรียกว่าเป็นสำนักชมเมือง นอกจากนั้นนะครับก็ยัง
นี่ฝั่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
มีลูกแก้วนะครับซึ่งเป็น เป็นเป็นเป็นสถานที่เพียงแต่
บรรยากาศคร่าวๆในวัดนะทุกคนนี่
ก่อน ของพระครูเขานะครับก็คือว่าจะเป็นจุดที่ชมวิวนะเป็น
ทำบุญตามวันเกิดนะครับ
โอ้โห นอกจากนั้นผู้เที่ยวนะครับถ้าท่านสังเกตดีนะท่านก็จะเห็นว่า
เดี๋ยวเราไปชมตรงจุดอื่นกันบ้างนะทุกคนนะ
มีถือว่า นะครับเมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ อันดับแรกนะครับ
จุดหนึ่งในวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อน
ตรงบริเวณน้ำตกนะฮะ
นะครับเพื่อที่จะนำไปบูชาพระ
จุดนี้ก็จะมี
ไหว้พระองค์หลวงพ่อทันใจที่ทางด้านนู้นนะครับสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดเรามาทำบุญ
นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะครับ นี่ทางเข้าเป็นน้ำตกนะ เราเดินเข้าไป
เรานำจุดธูปเทียนบูชาพระไหว้พระก่อนนะครับก็คือด้านในศาลาฝั่งนี้นะครับ
ตรงนี้เย็นมีไอน้ำด้วยครับ
นะตั้งจิตตั้งใจ
ไอน้ำติดที่ต้นไม้
อธิษฐานให้ดีเอาเรียนเชิญทั้งสองเดินทางมาถึงที่ลานบูชาดอกไม้ธูปเทียนเอาปัจจัยอธิษฐานก่อนนะครับ นะเราที่นะครับ
บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสำนักสงฆ์เขาพระครูเนาะโอ้นี่ครับ มีน้ำตกแล้วก็มีลำธารเล็กๆนะฮะบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ร่มรื่นมากฮะ อากาศเย็นสบายครับตรงนี้ นี่ทุกคนทางเข้า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นกิเลนหรือเปล่าน่าจะเป็นกิเลนนะไม่ใช่พญานาค สำหรับด้านล่างนะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านบนด้านบนอาจจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหรือเปล่าอาจจะไม่ให้คน นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ก็อ๋อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะพาทุกคนมาเที่ยวสำนักสงฆ์ เขาพระครูนะครับศรีราชาชลบุรีนะครับนี่บรรยากาศตรงท้ายนะก่อนปิดคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับติดตามนะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสำหรับสายมูนะฮะ สายทำบุญนะครับพามาเที่ยวสำนักสงฆ์ เขาพระครูวันนี้ คือตอนนี้น้องลิงหายไปหมดแล้ว โอ้บรรยากาศด้านล่างครับ ที่เราขับรถขึ้นมาตรงเนี้ยเพราะว่าใช้ความชันพอประมาณนะระยะทางดีนะว่าสั้นหกร้อยเมตรครับ นี่ฮะ ตอนลงต้องใช้ความสามารถหน่อยนะครับตอนขึ้นก็ว่ายากแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดนะครับนี่ตรงลานจอดรถพอดี